พุทธองค์รับสั่งว่าอวัตสัง มยามริตพังแปลว่าเราก็พึงตายแน่แท้เป็นการเตือนตัวเองว่าอย่าประมาทนะผู้ตายนี่ก็อายุน้อยกว่าเรานะก็ยังตายเลยผู้ตายนี่ก็รวยกว่าเรานะ
ครับ
ยศก็ใหญ่กว่าเรานะก็ยังตายเลยแล้วเราจะไม่ตายได้อย่างไรพอคิดถึงความตายแล้วเนี่ยความประมาทจะลดลงความหวงแหนจะลดลง
หลวงพ่อครับเวลามีคนตายเนี่ยทำไมคนไทยถึงชอบบอกว่าเนี่ยขอให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
ที่ชอบก็คงจะมีความหมายว่าที่ดี ที่ดีคือเกิดดีเกิดเป็นมนุษย์คือชอบในที่นี้เอามาจากสัมมาสัมมาเช่นว่าสัมมาทิฏฐิ
ครับ
ความเห็นชอบเนี่ย
ครับ
อันชอบตัวนี้ก็คือที่ที่ชอบคือที่ที่ถูกต้องที่ที่ดี
ครับ
คือที่ชอบไม่ใช่เป็นที่ที่ภาษาโจ๊กเขาคุยกันว่าตอนเป็นอยู่ที่ชอบชอบก็ไม่ให้ไปพอตายแล้วจะให้ไปไม่ได้ความหมายอย่างนั้น
ครับ
คนละความหมาย
แล้วหลวงพ่อเวลาไปงานศพเนี่ยคนเขาจะบอกว่าเนี่ยคืออยากจะเนี่ยส่งให้ไปสู่พระนิพพานบ้างส่งไปสู่สุคติภูมิเนี่ยจริงๆแล้วคือการพูดอย่างนี้นี่คือถูกผิดมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงถึงจะสื่อถึงพี่น้องผองไทยได้มาส่งสมเด็จพระสังฆราชสู่แดนนิพพานส่งหลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่ไปนิพพานจริงๆเราส่งท่านไม่ได้นะแต่ว่าเราน้อมถวายความเคารพท่านได้อยู่นิพพานท่านต้องไปเองไม่มีใครมาส่งให้ท่านเข้านิพพานได้ไม่ใช่จะไปส่งเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิให้ท่านขึ้นเครื่องไปแต่เป็นกิริยาภาษาพูด
ครับ
ก็เข้าใจได้ว่ามาจากจิตใจที่เคารพก็ไม่รู้จะนึกศัพท์อะไร
ครับ
ก็น้อมส่งหลวงปู่สู่แดนนิพพานก็ดีกว่าแช่งหลวงปู่ให้ตกนรกนะ
ครับ
ก็ดีกว่านะลูกศิษย์หลวงปู่จะได้ไม่โกรธด้วยอย่างนี้เพราะนั้นก็เป็นคำพูดที่บ่งบอกถึงความเคารพแต่จริงๆแล้วจะไปนิพพานหรือไม่นิพพานหลวงปู่ท่านไปของท่าน
อยู่ที่ตัวของบุคคลนั้น
ดูบุคคลนั่นเอง
พวกเรานี่คือทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ทำบุญให้ได้อยู่
ครับ หลวงพ่อแล้วอย่างการที่เราไปเคารพศพเนี่ยเรา อธิษฐานบอกว่าขอให้ท่านไปสู่สุคติภูมิเนี่ยอย่างนี้ถูก
อันนี้ก็เป็นสัมมาวาจาเป็นวาจาที่ดีของเราเป็นสัมมาสติเรามีสติที่ดี
ครับ ครับ
สัมมาสมาธิเป็นสมาธิที่ดีก็ดีแล้วคิดดีแล้ว
แล้วถ้าเกิดในมุมของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อมีความแนะนำยังไงว่าคนเวลาเจออย่างเงี้ยมีคนตายมาอะไรเราควรจะอธิษฐานจิตหรือภาวนาจิตว่าอะไร
ถ้าพูดต้องพูดเข้าหาพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธองค์รับสั่งว่าอวัตสัง มยามริตพัง แปลว่าเราก็พึงตายแน่แท้คือให้น้อมเลยว่า
เป็นระลึกถึงตัวเอง
ระลึก ถึงตัวเอง
อ๋อนึกถึงความตายนี่นะ
ไม่ใช่แต่เฉพาะท่านตาย
ครับ
เราก็พึงตายแน่แท้เหมือนกัน
เพื่อให้เห็นอนิจจังอีก
เพื่อเห็นอนิจจังคือควรจะได้ประโยชน์จากการมาเคารพศพจะได้ไม่ประมาท
เอ๊ะแต่ไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนจะบอกว่าเอ๊ะเราไปแช่งตัวเองหรือเปล่าหลวงพ่อ
เป็นการเตือนตัวเอง ว่าอย่าประมาทนะผู้ตายนี่ก็อายุน้อยกว่าเรานะก็ยังตายเลยผู้ตายนี่ก็รวยกว่าเรานะ
ครับ
ยศก็ใหญ่กว่าเรานะก็ยังตายเลยแล้วเราจะไม่ตายได้อย่างไรพอคิดถึงความตายแล้วเนี่ยความประมาทจะลดลงความหวงแหนจะลดลงความเห็นแก่ตัวความอีโก้จะลดลงอัตโนมัติเลย
นั่นคือถ้าเกิด
เหมือนภาษาไทยว่าปลงแล้ว นั่นเป็นไง
แสดงว่าคือเราไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราได้ระลึกตรงเนี้ยก็เรียกว่าเป็นตายมนุสติ
คือปลง ปลงเลยล่ะเป็นมรณานุสติเลย
มรณสติโอ
ได้ทำกรรม้ฐานโดยที่ไม่ต้องใส่เสื้อสีขาวเลย
เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666